พี่นิตยาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้เป็นไลฟ์ตอบคำถามนะคะเกษตรบ้านนา channel นะคะท่านที่ถามเอาไว้ที่ยังไม่ได้ตอบนะคะวันนี้มาตอบประมาณ5คำถามนะคะสำหรับเรื่องว่านถุงเงินถุงทอง นกคุ้มนะคะและเสน่ห์จันหอมจันทองนะคะสำหรับวันนี้ ก็มาดูกันเรื่องว่านนะคะเพื่อนๆที่ถามเอาไว้ว่า ว่านถุงเงินถุงทองนะคะตัวนี้เราเรียกว่าถุงเงินถุงทองนะคะ ตอนที่พี่นี่ขยายพันธุ์นะคะขยายพันธุ์ช่วงนั้นก็จะปลูก นะคะนำ หัวของเขา หั่นเป็นชิ้นนะคะฝานเป็นชิ้น แล้วปลูกลงไปนะคะในกระถาง พลาสติกนะคะอันนี้แหละตัวนี้นะคะซึ่งเราแยกออกมาใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ช่วงที่ น้องปลูกลงในกระถางพลาสติกถามว่า พี่นิดนะคะได้อบไหมนะคะก็คือ กระถางพลาสติกลักษณะนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ถุงเงินถุงทองแต่เอามาให้ดูนะคะก็อันนี้ ถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะอบในถุงนะคะก็อบได้รากเขาจะมาเร็วขึ้นนะคะสำหรับ น้องถุงเงินถุงทองที่เราตัดส่วนยอดเอาส่วนยอดไปปลูกลงในกระถางพลาสติกแบบนี้จากคำถามที่เพื่อนๆถามว่าอบใส่ถุงพลาสติกไหมสามารถทำได้2อย่างทั้งอบและไม่อบนะคะถ้าไม่อบก็ให้ เพื่อนๆใส่ กระถางแบบนี้ แล้วนำไปวางไว้ตรงที่ร่มๆนะคะอยู่ในที่ร่มๆน้องก็สามารถมีรากเกิดขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าอบก็อบใส่ถุงพลาสติก ก็จะใช้ถุงแบบนี้นะคะท่านที่ถามมาเนาะใช้ถุงแบบนี้แล้วก็ใส่น้องลงไปนะคะรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะตัวนี้ก็คือพอเรารดน้ำเสร็จ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ก็รดน้ำแบบนี้นะคะรดน้ำลงไป เสร็จแล้วสักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งพอสะเด็ดน้ำ ก็เอาน้องออกใส่ถุง ใส่ถุงแบบนี้นะท่านที่ถามมาก็จะอบหรือไม่อบก็ได้ถ้าไม่อบก็วางไว้ตรงที่แสงลำไรถ้าจะอบ ก็อบใส่ถุงแบบนี้ จะปิดแค่ปากถุงก็ได้นะคะเพื่อนๆปิดแค่นี้ก็สามารถทำได้เนี่ย ก็คือปิดแค่นี้ปิดแค่ปากถุง ปิดแค่ปากถุงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะอบอีกลักษณะหนึ่งหรือ จะอบแบบ มิดใบเลยก็ได้นะคะตัวนี้ใส่ถุงพลาสติกแล้วใส่ให้ มิดใบเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าน้องจะหายใจไม่ออกนะคะบางท่านไม่กล้าเอาต้นไม้ ใส่ในถุงนะคะก็สามารถ แบบนี้ ใส่มิดปากถุงเลย ลักษณะนี้ก็ทำได้อีกเหมือนกันทั้งอบแค่ปากถุง และอบมิดแบบนี้แล้วมัดปากถุงเอาไว้นะคะอันนี้คือ น้องสามารถมีรากเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราจะวางไว้ในที่ร่มๆนะคะแต่ถ้าหากใครไม่สะดวกแบบนี้ ก็จะวางไว้ โดยที่ไม่อบก็ไม่เป็นไรนะคะก็นำน้องไปวางไว้โดยที่ไม่อบก็ได้นะคะอันนี้ก็ ตอบหนึ่งคำถามไปแล้วนะคะทีนี้ อีกหนึ่งคำถามนะคะก็คือ ถุงเงินถุงทองตัวนี้ น้องอยู่ในที่ร่มได้ไหมนะคะก็เพื่อนๆถามมาว่าอยู่ในที่ร่มได้ไหมจริงๆแล้วต้นถุงเงินถุงทองเขาชอบอยู่กลางแจ้งนะคะถ้าหากเขาอยู่กลางแจ้งเนี่ยต้นเขาจะอวบต้นจะอ้วนจะอวบนะคะชอบน้ำชอบแดดนะคะแต่ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะคือน้องอยู่ในร่มเสร็จแล้วก้านเขาจะยืด ต้นจะยืดเร็วนะคะยาวเร็วสำหรับต้นถุงเงินถุงทองเพราะฉะนั้น น้องอยู่ในร่มเกินไปก็จะทำให้ต้นยืด ฟอร์มไม้ จะไม่อวบไม่อ้วนนะคะแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะคะแต่ว่าต้น ใบของน้องนะคะอาจจะถ้าอยู่ร่มเกินไปอาจจะ เปื่อยนะคะจะเน่าได้ง่ายตัวนี้เขาชอบแสงกลางแจ้งนะคะสำหรับถุงเงินถุงทองอย่างตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือ อยู่ที่แสงประมาณครึ่งวันนะคะ แสงแดดประมาณครึ่งวันก็จะกำลังพอดีนะคะน้องจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วสำหรับถุงเงินถุงทองนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งคำถามนะคะว่าว่านนกคุ้มนะคะ รดน้ำอย่างไรตัวนี้ นกคุ้มรดน้ำอย่างไรช่วงนี้ อากาศแห้งนะคะ ความชื้นในอากาศ ไม่ค่อยมีก็ให้รด วันเว้นวันได้นะคะสำหรับว่านนกคุ้มแต่นำน้องไปวางตรงที่ร่มๆเอาเขาไปวางไว้ตรงที่ร่มๆเพราะว่าถ้าหากเขาเจอแสงแดดจัดเกินไปจะทำให้ใบกรอบเขาจะทิ้งใบช่วงนี้นะคะช่วงฤดูแล้งแบบนี้ถ้าลักษณะนี้อันนี้ก็คือจริงๆปกตินะคะอันนี้ก็สามารถตัดแต่งน้องออกไปได้นะคะอันนี้ ตัดแต่งออกไปนะคะเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มๆวันเว้นวันวางไว้ตรงที่ร่มๆนะคะ อีกหนึ่งคำถามนะคะเพื่อนๆถามว่าพระคาถานะคะ คาถาสำหรับว่านนกคุ้มให้บอกด้วยนะคะวันนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะตั้งนะโม3จบตัวนี้ก็เป็น พระคาถาที่มีสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณนะคะสำหรับคาถาว่านนกคุ้มคุ้มบ้านคุ้มเรือนคุ้มภัยนะคะ ในทุกๆวันพระถ้าเพื่อนๆทำได้นะคะก็ให้จุดธูป5ดอกตั้งนะโมนะคะ3จบก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะตั้งนะโม3จบแล้วก็ให้ท่องพุทธังกันตังอัคคีนะปัจจโยธัมมังกันตังอัคคีนะปัจจโยสังฆังกันตังอัคคีนะปัจจโย อเปหิเปหิปฏิปัสสวาหะนะคะอันนี้คือ พระคาถาที่ใช้สวดกำกับว่านนกคุ้ม ที่เพื่อนๆถามมานะคะ สวัสดีค่ะ ก็อันนี้คือ สำหรับท่านที่จะสวดพระคาถาก็อธิษฐานขอนะคะให้คุ้มบ้านคุ้มเรือนคุ้มภัยนะคะเป็นว่านมงคลนะคะ หากมีเหตุเพศภัยต่างๆตัวนี้ว่านเป็นความเชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองปกปักรักษาคนในบ้านนะคะให้อยู่เย็นเป็นสุขรอดพ้นจากพยันตรายใดๆนะคะ ทีนี้ เพื่อนๆถามว่า อีกหนึ่งคำถามนะคะ ว่านพัตบะนะคะพัตบะหนูจะหาซื้อได้ที่ไหนนะคะพัตบะก็จะเป็นว่านที่ ปัดเป่าคุณไสยคุณศาสตร์ต่างๆนะคะอันนี้ก็พูดผีปีศาจนะคะก็ถ้าใครต้องการจริงๆนะคะในเรื่องของพัตบะ ให้ ทักไปที่ เพจเกษตรบ้านนานิตยานะคะตัวนี้ก็คุยทาง inbox เข้าไปถามนะคะสำหรับเรื่องว่านพัตบะนะคะส่วน เสน่ห์ จันหอมเสน่ห์จันทองตัวนี้นะคะหอมมากๆก็คือตัวนี้ เป็นริ้วๆแบบนี้ ก็คือเพื่อนๆถามว่า ราคาต้นเท่าไหร่นะคะตอนนั้นที่พี่นิดขยายพันธุ์เอาไว้นะคะ ก็ ขยายพันธุ์ต้นเสน่ห์จันทองเสน่ห์จันหอม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ต้น กระถางละ199นะคะมีแค่2กระถางนะคะได้แค่2กระถางเหลือ2กระถางนี้นะคะ อันนี้คือ จันหอมจันทองนะคะตัวนี้เป็นริ้วๆหอมทุกส่วน กิ่งก้านรากใบหอมทุกส่วนตัวนี้199นะคะค่าส่ง80 บาทที่ inbox เกษตรบ้านนานิตยานะคะจะเป็นเรื่องว่าน โดยเฉพาะนะคะใน เพจ Facebook เกษตรบ้านนานิตยาสำหรับว่านเสน่ห์จันหอมเสน่ห์จันทองตัวนี้นะคะ199ท่านที่ต้องการนะคะมีแค่2กระถางนะคะตัวนี้หมดแล้วก็จะหมดนะคะสำหรับ ว่านชนิดนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ ทีนี้จะบอกอีกสูตรหนึ่งสูตรปุ๋ยวันนั้นเราให้สูตรปุ๋ยน้องถุงเงินถุงทองนะคะเป็นไข่นะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นพวกน้ำซาวข้าวนะคะวันนี้สูตรง่ายๆที่จะบอกเพื่อนๆใน ดูแลในฤดูหนาวนี้แถมให้นะคะก็จะ เป็นสูตรที่ง่ายมากๆนะคะตัวนี้ให้เพื่อนๆ ใช้น้ำหมักขี้วัวนะคะ ในการที่จะบำรุง ว่านมงคลนะคะที่เห็นอยู่นี้ อันนี้แหละคือน้ำขี้วัวนะคะใช้ขี้วัว1 กิโลกรัม ต่อน้ำ10 ลิตรนะคะแช่เอาไว้เพียง1 คืนก็สามารถตัก มาใช้ได้นะคะตัวนี้ก็ ตัวนี้ หาแก้วมาตักกระถางละประมาณ1แก้วนะคะตัวนี้ก็เป็นสูตรบำรุงอย่างดีนะคะเสร็จแล้วถ้ากลัวเรื่อง เชื้อโรคเชื้อรานะคะก็ให้เพื่อนๆใส่ตัวนี้ คือปูนแดงเราแช่เอาไว้นะคะใช้ปูนแดงประมาณ1หัวแม่มือ แช่ลงไปในน้ำ600 มล. 1 ขวด ตัวนี้ยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราที่จะเกิดในหน้าหนาวนี้ได้นะคะและ ในน้ำปูนยังช่วยเร่งการแตกยอดใหม่ใบใหม่ได้ดีก้านแข็งแรงด้วยนะคะเพื่อนๆส่วนตัวนี้อันนี้ น้ำหมักขี้วัวก็จะมีธาตุอาหารที่ ครบนะคะโดยเฉพาะ ธาตุไนโตรเจนที่ทำให้ เร่งโตก้านอวบใบใหญ่ก็คือน้ำขี้วัวนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆตักผสมนะคะตัวนี้ ในน้ำตัวนี้2ลิตร 2 ลิตรเราก็จะใส่ตัวนี้ไปประมาณสัก2ช้อนแกงนะคะโดยประมาณ น้ำปูน2ช้อนแกง เสร็จแล้วก็เป็นน้ำ ขี้วัวนะคะ ประมาณ2แก้วนะคะ เนี่ย เราก็จะราดรดไปที่ สังเกตว่าใบเขาก็จะมีความสมบูรณ์อยู่นะคะยังไม่ยุบตัวนะคะอันนี้เป็นว่านนกคุ้มนะคะเป็นอีกหนึ่งสูตรที่เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสูตรปุ๋ยมีหลายสูตรนะคะเอาที่สะดวก วันนี้ก็ เป็นสูตรปุ๋ยนี้นะคะสามารถทำได้สัปดาห์ละครั้งนะคะสำหรับน้ำหมักขี้วัวใส่บ่อยๆได้นะคะอันนี้ใส่ลงไปอีกได้นะคะ น้องถุงเงินถุงทองของเราโตเร็วมากนะคะก็ที่เราขยายพันธุ์เอาไว้นั่นแหละ ตอบคำถามเสร็จก็ มาบำรุงกันต่อนะคะวันนี้ เรียบร้อยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะ ก็ได้ตอบคำถามเพื่อนๆและได้มาบำรุงนะคะว่านมงคลด้วย น้ำหมักขี้วัวนะคะและน้ำปูน ยับยั้งเชื้อโรคนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะใครที่ต้องการอย่างไรก็ทักไปที่เพจ Facebook นะคะ เกษตรบ้านนานิตยาเกี่ยวกับเรื่องว่านนะคะก็คงจะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
คนดูโมลานเลยนี่